เริ่มต้นคลิปด้วยความยินดี ขอแสดงความยินดีกับเชลซีด้วย โอ้โห สุดยอดมากๆ ถามว่าหักปากกาเซียนไหม ก็อาจจะมีนิดนึงนะ ตามหน้าเสือ PSG ก็ได้รับการยอมรับว่าดีกว่านะครับ เรื่องของฟอร์มการเล่นทั้งทัวร์นาเมนต์ ยกเว้นนัดชิงชนะเลิศเท่านั้นเองที่ เชลซีนะครับ ต้องให้เครดิตกับเอนโซ มาเรสกาเดี๋ยวใครไม่ได้ชมนะครับ ติดตามการวิเคราะห์เบื้องหลังนะครับ ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกได้ว่าทำไมเชลซีถึงใช้เวลา 45 นาทีแรก ถล่มเปแอสเช 3-0 นะครับก็ game over ตั้งแต่นาทีที่ 46 แล้วหลังจากเริ่มครึ่งหลังก็แล้วกันนะครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวติดตามการวิเคราะห์ในคลิปนี้เช่นเดียวกับเบื้องหลังเกมอุ่นเครื่องของลิเวอร์พูลที่เพรสตัน กับการ ไว้อาลัยให้กับดิโอโกโชตาแล้วก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้น การ pre-season ของลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกันนะครับ2ประเด็น 2 เรื่อง 2 สนามนะครับเดี๋ยวมาติดตามได้ในคลิปนี้ครับเริ่มต้นดูแลตัวเองด้วยตัวช่วยครบทุกช่วงเวลานะครับชุดเริ่มต้น 1,990 บาทจากราคาปกติ 2,260 บาทเฉพาะผู้สั่งซื้อ Line Official Account Dip CBD by Jackie เท่านั้นนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เรื่อง ผลิตภัณฑ์ Dip CBD Oil เนี่ย ตอนนี้สต็อกเนี่ยหมดว่าทุกท่านสั่งเขาไปเยอะต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ แต่ว่าก็กำลังทำการผลิตอยู่แล้วนะครับก็รอจะส่งให้ตั้งแต่ปลายสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปรวมทั้ง CBD Gummies นะครับทั้ง3แบบนะครับแบบซองนะครับคุณผู้ชมก็ ทางทีมงานบอกว่าเรามีปุ่ม ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทุกท่านลูกค้าที่ยังไม่แน่ใจหรือกังวลอยู่นะครับ มีปุ่มปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญกดเข้าไปแล้วจะมีแอดมินคอยตอบให้นะครับเป็นข้อความรู้นะครับ CBD สารสกัดจากธรรมชาติไม่ใช่ยาเสพติดนะครับเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเป็นตัวช่วยของเรานะครับอ่ะ ก่อนที่จะไปว่ากันถึงเชลซีชนะเปแอสเชได้อย่างไรนะครับไปดูเบื้องหลังลิเวอร์พูลสักนิดหนึ่งนะครับอุ่นเครื่องที่เพรสตัน ในรายชื่อผู้เล่นตัวจริงตัวสำรองไม่มีฟันไดโกนาเต้ลุยดิอาสนะครับ3คน รวมทั้งเบเกอร์ผู้รักษาประตูเพราะฉะนั้นเนี่ย ชุดแรกลิเวอร์พูลใช้ มามาดัชวิลลี่ เฝ้าเสานะครับแบ็กสองข้าง ก็ยังเป็นคอนเนอร์แบดลีย์ซิมิกาสแล้วก็โจกูเมส เล่นเซนเตอร์กับลูคัสสตีเฟนสันนะครับ ลูก้าขออภัยสตีเฟนสันนักเตะที่ลิเวอร์พูลซื้อมาจากซันเดอร์แลนด์ต้อง 2-3 ปีแล้ว ตอนนี้อายุ 21 ก็ไปปล่อยยืมที่ดันดีแล้วก็ดึงกลับมาก็มายืนคู่กับโจโกเมสก่อนนะครับมิดฟิลด์ก็เป็นนิโยนี่มีกาเฟนแบกโซบอสไลข้างหน้าก็มีเคียซ่ามีโมซาร่าแล้วก็เจ้าหนูลิโอนะครับ เอ็นกูมานะครับฝรั่งก็ออกเสียงเอ็นกูมานะครับไม่มีตัว H นะคนบรรยายเอ็นกูมานะ ก็เป็นเกมที่เราเจอเปสตันนะ ก็ง่ายๆเลยนะครับเป็นเกมที่เจอเปสตันลูกที่ได้ประตูจากแบตลี่ก็ ผ่านครึ่งชั่วโมงไปแล้วนะครับก็อย่าไปซีเรียสอะไรมากนะครับก็ได้เห็นเด็กอย่างเรียกวาริโอแล้วกันเขาปักที่วาริโอนิโยนี่รวมทั้งสเตฟานสันอีกคนหนึ่ง ประมาณนี้แล้วก็มาดัชวิลลี่และครึ่งหลังนี่ก็หูเปลี่ยน หลายคนนะครับแต่ว่าคู่เซนเตอร์ แม่มาออกที่นาโร่กับทางด้านแอนดี้โรเบอร์สันได้ยังไงนะครับ แล้วแบ็กสองข้างเคอร์เคสกับฟริมปง แล้วก็มีกักโป้ลงไปดาวินนูนเยสลงเบนโดก เล่นข้างหน้านะครับตรงกลางก็มีเคอร์ติสโจนเอนโดนะครับคุมเกมอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นลักษณะที่มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นอะไรเงี้ย ก็เป็นการ test หลังจากซ้อมมา 4-5 วันแบบยังไม่เข้มข้นมากนะครับอันนี้เป็นแมตช์ ที่ลิเวอร์พูล วางแผนเอาไว้อยู่แล้วตั้งแต่แรกแต่พอเกิดเหตุการณ์โชต้าตอนแรกว่าเหมือนจะไม่มีแต่ว่าสุดท้ายก็มี The show must go on นะครับลิเวอร์พูลก็ลุยต่อนะครับมีการไว้อาลัยอย่างที่บอกว่าก่อนแข่งนะครับแล้วทางเปรสตันก็ทำหนังสือ Match Day โปรแกรมอุทิศให้กับโชต้า16 หน้าด้วยกันนะครับแฟนๆลิเวอร์พูลก็ตามไปเชียร์กันเยอะนะครับนี่ก็คือ บรรยากาศส่วนเกมก็ตามนั้นแหละครับลิเวอร์พูลก็นำ 2-0 ดาร์วินนูนเยสเพราะว่ากองหลังก็ส่งบอลเสียนูนเยสหลบเดี่ยวผู้รักษาประตู ยิงเข้า แล้วก็ มี ลูกตีไข่แตกเป็นลูกโหม่งนี่อันนี้ก็เป็นปัญหาของคู่เซนเตอร์แน่นอนนะครับและการป้องกัน ลูกกับทีมระดับเปรสตันจากเดอะแชมเปี้ยนชิพแล้วก็กักโปยิงลูก3นะจากเบนโดกให้ ก็ถามว่าวัดอะไรได้ไหมผมว่ามันเป็นนัดแรกนะ นี่ฟิมปงอาจจะดูเงียบๆไม่ได้ขึ้นเติมอะไรมากแต่ว่าเคอร์เคสเนี่ยดู ทำให้เรานึกภาพถึงแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันสมัยมาใหม่ๆรุ่งๆเลยนะครับโหมีความดุดันมีความแข็งแกร่งมีความมุ่งมั่น เจตนาให้เห็นเลยนะครับก็ 3-1 หลังจากนี้ลิเวอร์พูลก็จะซ้อมเริ่มความเข้มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งบินมาที่ฮ่องกงนะครับวันที่ 26 จะเจอกับเอซีมิลาน แล้วก็ 30 เจอกับ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสก็ย้ำตรงนี้นะครับ3ซีขยี้บอลพาแฟนบอล ไปดูค่าตั๋ว ค่าทัวร์ทั้งหมด 89,999 บาทนะครับ90,000 ทอนบาทอย่างเงี้ยนะฮะ ก็อยากให้ไปดูด้วยกันขออีก5ที่นะครับภายในวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ติดต่อไป ที่สยามสปอร์ตได้เลยนะครับ เรื่องของลิเวอร์พูลก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ส่วนเบื้องหลังสโมสร ชิงแชมป์โลกทำไมเชลซีชนะ PSG ก่อนแข่งแม้ว่าจะมีพิธีการมีคอนเสิร์ตมีร้องเพลงโดยบ๊อบบี้วิลเลียมลอร่าพอซินีนะครับ อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเกมเนี่ยมันก็ถือว่า ไอ้นั่นก็เป็น part หนึ่งของเจ้าภาพเขาจัดแบบนี้แล้วมี half time show อะไรพวกนี้ แต่ว่ามาดูผังผู้เล่นกันก่อนนะครับ เปเชก็เหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆเลยนึกภาพกันออกว่าใครลงสนามมั่งนะครับ ส่วนเชลซีก็ เชาเปโดลงตัวจริงต่อเนื่องครับ มีพาลเมอร์เปโดเนโตกงกลางเนี่ยใช้ เขายืนแบบ 4-2-3-1 นะในผังอาจจะเป็น 4-3 แต่จริงๆยืนลิสเจมกับไกเซโดยืนด้วยกัน ส่วนเอนโซมาเป็นเบอร์ 10 คู่กับ ลักษณะมันไม่เชิงเบอร์ 10 คู่มัน ลักษณะของ เอนโซกับพาลเมอร์เนี่ยจะยืนเหมือนเป็น half space แล้วก็เปโดเนโตก็อยู่ตรงชิดเส้นอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้ทางขวาเนี่ยเป็นกุสโต จะเติม เพราะทางแบ็กซ้ายกูกูเรย่าจะไม่ค่อยเติม เพราะว่ามีเปโดเนโตอยู่ เปโดเนโตมีหน้าที่ต้องคอย มาตามดูเอ ขออภัยครับตามไอ้นี่ฮาคิมี่ ส่วนดูเอก็เป็นของกูกูเรย่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแผนของมาเลสกาเขายืนนะครับ ถามว่าทำไมถึง 3-0 ใน 4-5 นาที เชลซีมาดีมาก 1. การ press แดนบน เชลซีกดเลย พอเปเชจะบิวอัพตั้งแต่นาทีแรกเลยเข้าไปกดเลย เข้าไปไล่ครับพาลเมอร์ไปเอนโซไปชาวเปโดไปเปโดเนโต คอยเนี่ยแล้วไล่เป็นกลุ่ม ลิสเจมขึ้นนะครับ เอน ไกเซโดขยับขึ้นตามทั้งหมดนะครับก็ขึ้นไป press ก็ทำให้เปเชเนี่ย ก็บิวอัพ เสียบอลนะ ในตั้งแต่ 4-5 ทีแรกนะเสียนะเกือบโดนลงโทษเหมือนกัน ก็มีจังหวะที่ เชลซีขึ้นบอลมาแล้วได้ลุ้นจากโคพาเมอร์ปั่น side ลูกเท้าซ้ายแต่ออกข้างเสาไปนิดเดียว เป็นการประสานงานที่ดูมั่นใจ press แดนบนทำให้เปเชเนี่ยออกบอลยาก2 press แดน2 press แดน2คือการบี้แย่งบอลกันตึ้งตั้งตึ้งตั้ง เชลซีมีลูกดุมาสู้แล้วไม่สนใจนะครับ มาร์คชนก็ชนฟาวก็ฟาวแต่ก็พยายามทำให้เปเชเนี่ยเล่นยาก10 กว่านาทีแล้ว เปเชยังออกบอลไม่ได้เลยนะครับขณะเดียวกันเมื่อเชลซีจะ บิวอัพขึ้นมาเปเชเขาก็ขึ้นมา press ถูกไหมฮะ แต่ เชลซีเขาแก้ ด้วยการใช้โรเบิร์ตซานเชสเป็นคนออกบอลยาว เพราะขณะที่เปเชดันขึ้นมา press แดน2มากองหลัง back four เดินขึ้นมาเกือบถึงครึ่งสนาม มันก็เลยเป็น high line defense ถูกไหมครับมันคือการเล่นแบบ high press มันจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าวิธีแก้ของเชลซีเนี่ยเขาจะให้โรเบิร์ตซานเชสเป็นคนออกบอลหลังลายเลยนะครับ มีกุสโต้นะครับทำตัวเหมือนเป็นปีกเลยขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ชาโลบากับโควิลเนี่ยเขาจะแบบ ล่อซื้อให้ผู้เล่นเปแอสเชขึ้นมา ตรงกลางก็มีอย่างอาจจะมีพวก ลิสเจมพวกไกเซโดเนี่ยคอยจะแบบเหมือนจะ เข้าไปรับบอลบิวแต่ไม่ ข้างบนเลยครับกุสโต มันก็เลยทำให้เชลซีได้ประตูแรกจากจังหวะที่ซานเชสวาง นูโน่เมนเดสเล่นดีมาตลอดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าทำไม จังหวะนั้นตัดสินใจกะบอลโด่งของซานเชสพลาดมงไป กลายเป็นไป โดนไปตกข้างหลังตัวเองแล้วกุสโตเลยหลุดเดี่ยวเข้าไปในเขตโทษแล้วยิงติดบล็อก แต่จังหวะ 2เขาไม่ยิงเขาคืนให้กับ พาเมอร์พาเมอร์แต่งหนึ่งครั้งแล้วปั่นไซด์ เรียด ลอดขา บอลเสียบเสาเข้าไปครับดอนนารุม่าหมดสิทธิ์อันนั้นคือนาทีที่ 22 นะครับหลังจากที่เกมเนี่ยมันเชลซีสามารถทำให้เปแอสเชเล่นเล่นไม่ออกว่าแบบนั้น ก็แล้วตัวเองก็ได้ประตูขึ้นนำ คราวนี้ลูกที่2นะครับ ลูกที่ 2 มันเกิดขึ้นในจังหวะที่ เปแอสเชกำลังบุก แล้วเดมเบเล่เนี่ย ตอนนั้นเชลซี drop ลงมาในแดนตัวเองนะครับพอนำ1-0แล้วเชลซีก็จะ press บ้างถอยมาแดน 2 บ้างแต่แดน 2 ก็จะเน้นนะครับ เดมเบเล่จะเปิดบอลแล้วโดนลิสเจมดักได้ บอลไปตกใส่โควิลโควิลวางยาวให้โคพาเมอร์นะครับโคพาเมอร์พาทะลุขึ้นมา ปรากฏว่าชาวเปโดออกขวาโคพาเมอร์ทำท่าจะให้ วิตินยาก็หลงไปแล้ว แต่โคเมอร์เข้าซ้ายตัวเองแล้วปั่น มุมเดิมเลยครับ เสียบเสาดอนนารุม่ารับไม่ทันนะรับไม่ทันอยู่แล้วนะครับ ลูกมันดีมากๆ แล้วก่อนยิงพาเมอร์เขาดูอ่ะ2-0จากนั้น เปเชงงเลยครับ เพราะว่าเกมยังตั้งหลักไม่ได้ โดนสองลูก ลูกสาม ลูกสาม เปเชขึ้นไป press ข้างบน เชลซีแก้ press ได้นะครับพอแก้ press ได้เนี่ย ยังไงครับ ชาโลบา จังหวะออกบอลให้โคพาเมอร์ คือเปเชเขา press ไม่พร้อมกัน โคพาเมอร์ว่างอยู่นะครับ ว่างปั๊บแกพลิกบอลได้ turn ได้พาทะลุขึ้นมาหน้าเขตเลย พามาเร็วมากหูเปเชก็ถอนถอน ชาวเปโด นะครับกุสโตรอขวา พาเมอร์รอจังหวะ ชาวเปโดวิ่งเติมขึ้นไปแทงเข้าช่อง หลุดเดียวครับอู้ ใส่พาเลยเซนเขาทันกัน งัดข้ามตัวดอนนารุม่า 3-0 นาทีที่ 43 จบครับ game over แล้ว เพราะ 3-0 มันระบอลระดับนี้แล้ว แล้วเชลซีเล่นดีมาก นะครับ ครึ่งหลังคราวนี้เชลซีก็เล่นง่ายแล้ว ก็เอามาดีบุกมา แดน 2 เป็นหลักนะครับ เปลี่ยนตัวอะไรยังไงก็ช่วยไม่ได้ บอลมันไม่เข้าทาง แล้วเชลซีกองหลังเนี่ย ช่วยกันเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับเปเชพยายาม bomb ก็ใส่โยน in-swing cross cross ด้านข้างก็ไม่ผ่านติดหมด แล้วท้ายเกมก็มีเนเวสไปดึงผมไอ้ กูกูเรย่าก็เลยโดนใบแดงไล่ออกนะครับตอนแรกให้ใบเหลืองแล้วผู้ตัดสิน VAR บอกให้ดูหน่อย ก็เป็นชัยชนะที่สุดยอดของเชลซี 3-0 ยอดเยี่ยมมากๆนะครับโคพาเมอร์ก็เป็นนักเตะเป็น MVP ของทัวร์นาเมนต์นักเตะยอดเยี่ยมทัวร์นาเมนต์นะดาวซัลโวกอนซาโลกาเซียนะครับแต่ว่า ต้องชมเอนโซมาเลสกานะครับวาง game plan มาแล้วลูกทีมทำได้ นักเตะมีคุณภาพ ถ้าสู้ได้อย่างเงี้ยผมว่า เชลซีเป็นทีมที่น่ากลัวนะอย่างที่ทำคลิปมาในฤดูกาลหน้า อันนี้มองไปที่พรีเมียร์ลีกเลย ตอนนี้ไปพักแล้ว ได้เงินมา 130 กว่าล้านเหรียญสหรัฐ 4-5 พันล้านกว่าบาทเนี่ย ก็อันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะ แต่ว่าได้ความมั่นใจครับมาเลสกา ในการทำงาน 1 ปีกับอีก แล้ว 1 ปีพอดีแหละพูดง่ายๆนะครับ มันก็จะ pre-season เหมือนปีที่แล้ว ได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ครับได้ไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกได้แชมป์สโมสรโลก รับถ้วยจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เลยนะโอ้นี่คุณได้รับถ้วยจากมหาอำนาจ อย่างอเมริกานะครับ ประกาศความเป็นแชมป์สโมสรโลก โอ้ สุดยอดมาก ก็เหนือสิ่งอื่นใดผมว่านักเตะเชลซีทุกคนทำได้ตามแผนแล้วทำได้ดีจริงๆนะครับ เหมือนแก้ลำมาได้หมด สิ่งที่ผมประทับใจคือ ไอ้วันที่บาเยิร์นเล่นกับเปแอสเชครึ่งหลังเนี่ยเปแอสเชเล่นไม่ออกเลย เชลซีเอามาใช้เลย แดนสองนี่เวลาบู๊แย่งบอลกันนี่โอ้โห50-50ไม่มียอมมาเบียดก็เบียดชนก็ชนฟาวก็ฟาวเพื่อไม่ให้เปแอสเชได้เล่นนะครับหลายจังหวะตัดบอลได้ หลายจังหวะบีบให้เปแอสเชส่งบอลเสีย นะครับ นี่คือสิ่งที่ เอนโซมาเรสกาทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ทำให้เชลซีชนะขาดลอยคุณผู้ชม ตั้งแต่เล่นมานะครับเปแอสเชเสียประตูไปลูกเดียวในรอบแบ่งกลุ่มกับโบตาโฟโกรอบน็อกเอาท์นี่ยิงเข้ามาตลอด แต่รอบชิง ครึ่งแรกโดนไป3นัดเดียวเลยนะฮะโดน3แล้วครึ่งแรกด้วย4-5นาทีแรกเชลซีไม่เคยเสียประตูในครึ่งแรกทัวร์นาเมนต์นี้และนัดชิงก็ไม่เสียประตูในครึ่งแรก แม้กระทั่งเล่นกับทีมเต็งอย่างเปแอสเชแต่พวกเขาใช้ game plan และคุณภาพนักฟุตบอล แนวรุกด้วย ทำได้สมบูรณ์แบบเกมรับก็ดีโรเบิร์ตซานเชสออกบอลได้ดีนะทุกคนบอกผิดคาดนะโรเบิร์ตซานเชสทำไมเล่นดีเหลือเกินนะครับอ่ะก็นี่แหละฟุตบอลมันต้องเนี้ยบทั้งทีมเปแอสเชเขาก็เนี้ยบทั้งทีมกว่าที่จะได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่กับฟุตบอลสโมสรโลกทีมที่เนี้ยบกว่า คือเชลซีทั้ง game plan วิธีการเล่น และก็ตัวผู้เล่น แล้วก็ต้องยกนิ้วให้เอนโซมาเรสกาบอกเลยครับฤดูกาลหน้า การลุ้นแชมป์ไม่ได้มีแค่อาร์เซนอลแมนซิตี้ลิเวอร์พูลนะครับ ผมคิดว่าเชลซีจะเป็นหนึ่งในนั้น และเป็นทีมที่น่ากลัวด้วย เด็กกำลังห้าว กระดูกบอลแข็งแกร่งขึ้นได้แชมป์2แชมป์ในเวลา พฤษภาเท่าไหร่เนี่ยพฤษภามิถุนา ไม่ถึง3เดือนได้2แชมป์แล้วแชมป์ใหญ่ด้วย เรียนรู้แล้วชนะทีมเปแอสเชด้วยไม่ชนะทีม อะไรที่ไหนใช่ไหมเออถ้าคอนเฟอเรนซ์ลีกยังดูว่าเออทีมมันไม่มาตรฐานไม่สูง แต่แชมป์สโมสรโลกเนี่ยผมว่าวัดได้เลยว่ากระดูกและคุณภาพนักเตะเชลซีวุฒิภาวะฟุตบอลเติบโตขึ้น ก็ ปีหน้าพรีเมียร์ลีกทางโมโนแม็กซ์สนุกแน่นอนนะครับคุณผู้ชม วันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ